สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่เราก็เหมือนเดิมเนาะพาท่านผู้ชมรับชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะ เห็นอะไรขาวๆครับผมหมอกครับช่วงเช้าครับท่านผู้ชมเนี่ย ครับ หนาวมากครับผมจุดนี้ครับเย็นเฉียบเลย เดี๋ยวเราจะขับไปทางในครับ วันนี้เราก็ออกมาตั้งแต่เช้าครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะจอดรถไว้จุดนี้ครับผมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเนาะเดินชมบรรยากาศธรรมชาติข้างในดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะ ล็อกรถไปที่เรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาไปเดิน โอ้ยรอยแว่นตา อากาศหนาวครับตอนนี้เราก็เดินเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม เข้าไปแล้ว ว่าเราจอดรถไว้ข้างนอกครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน โอ้มีคนลอยตกปลาครับ นะครับมีคนลอยตกเบ็ดตกปลากันตกหน้าดินกันครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้ครับ ใครมาปกกล้วยนั่น ไอ ไป นานแล้วไม่ได้มาครับผม นี่หน่วยอะไรครับแดงๆครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ เป็นผลไม้ป่านี่ แดงๆ สวยงามเนาะกินไม่ได้หรอก จุดนี้ก็มีคนเดินมาครับผมโอ้รกไป โอ้รกมากเลยครับท่านผู้ชม เป็นป่ายูคาครับ แต่ก่อนเป็นทางเดินได้ครับ แต่นี่รกมากเลย เป็นป่ายูคา โอ้ยเราจะไปทางไหนดีเนาะครับ ตันครับตันไปไม่ได้เลย หญ้ามันรกครับไปเดี๋ยวเราก็ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอ้ย วันนี้ก็เป็นศาลครับ เป็นศาลเก่าครับ แต่เป็นตอนกลางคืนน่ากลัวเนี่ยผมมัน <laughs> ตกใจเลยเนาะ โอ้เดินยากครับท่านผู้ชม นี่เราจะเดินได้ไหมเนาะวันนี้ เดินยากครับ โอ้โหครับดูหมอกครับ สวยงามเลย ช่วงเช้าแล้วครับผม7 โมงละ7 โมง 8 นาทีแล้วครับผมดูหมอกครับ บนผิวน้ำโอ้สวยงามเลยท่านผู้ชม สวยเลยเนาะ บ้านสร้างอยู่ริมน้ำงามเลยครับผม ซูม สวยเลยเป็นธรรมชาติมากเลย ดูครับดูไอจากปากผมครับ หนาวเฉียบเลยอ่ะเย็นเลยอ่ะโคตรเย็นอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเลยด้วยครับผมเป็นกำลังใจในการคลิปครั้งต่อไปครับ โอ้โหดูเห็นไหม ว้า หมอกหนาวครับเนี่ย เรียกว่าทะเลหมอก แต่เงียบครับเดี๋ยวนี้เงียบไม่เห็นมีปลาผุดปลาอะไรครับ สงสัยมันจะหนาวเนาะ มีคนตกเบ็ดตกปลาด้วย โอ้ยจะพาท่านผู้ชมเดินชมหน่อยครับผมเดินไม่ได้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินก่อนจุดนี้ก่อนไป ดูครับท่านผู้ชมมักง่ายครับผม มันไม่ใช่เป็น ทิ้งขยะครับผมนี่ โอ้ย นี่ครับ คนมาทิ้งขยะเต็มมาผมเนี่ยโอ้มักง่ายเนาะ ที่จะ ทำความสะอาดกัน โอ้ดูดิ อะไรเป็นอะไร เอา กันทำไมเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เป็นฝายน้ำไหลครับผม ยามน้ำมันเต็มอ่างครับผม มันจะไหลลงมานี่ สู่นู้นครับ ในป่า นี่ครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหม ลึกมากเลยครับ รอยมีคนเขียนด้วยครับผม เพ่นลาย โอ้ย ลงไปด้วย ฝั่งนู้นก็รกครับผม จะลงไปได้ไงเนี่ย หญ้าก็รกด้วย ที่แรกไม่รกนะ ลงยาก เราจะเข้างานเลยเนี่ย ไป โอ้ ต้นตาลครับดิ ต้นตาล ไป เราไปข้างหน้าดีกว่า ไปจะพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศหน่อย มันเข้าไปไม่ได้ มันรกครับ มันก่อนเป็นทางครับท่านผู้ชม ครับ อันนี้ก็เป็นประตูน้ำครับ ครับผม ไป โอเคครับผม วันนี้เราไม่สำเร็จครับผม ว่าจะพาเดินไปดูเขาปลูกต้นยูคาเนาะ เยอะมากนะครับ ผมก็การว่าป่ามันรกครับผม ไม่ได้ไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย